วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมักจะถูกสอนกันในแบบที่ค่อนข้างจะแอบ stract นิดหนึ่งครับมันก็เลยทําให้เรามองไม่ค่อยเห็นภาพว่าประโยชน์ของสิ่งที่เราเรียนกันอยู่เนี่ยมันคืออะไรไม่รู้ว่าจะเรียนกันไปทําไมไม่เห็นจะมีประโยชน์ตรงไหนเลยครับ ผมรู้สึกว่าปัญหาเนี้ยมันเหมือนไก่กับไข่ครับคือเราไม่อยากเรียนเพราะเราไม่รู้ว่าประโยชน์ของมันคืออะไรแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะเข้าใจการประยุกต์ใช้ของมันเนี้ยเราก็ควรจะต้องมีพื้นฐานความรู้มาก่อนครับซึ่งความต้องการ2ออย่างเนี้ยมันก็จะขัดกันเองเป็นสาเหตุที่ทําให้หลายๆคนรู้สึกว่าคณิตศาสตร์มันไม่น่าสนใจครับ เพราะงั้นในวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าประโยชน์ของจำนวนเชิงซ้อนที่เกี่ยวข้องกับของที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างให้ทั้งคนที่ยังไม่เคยเรียนหรือว่าเรียนแล้วแล้วก็ขึ้นครูไปหมดแล้วก็ตามแต่เนี่ยสามารถที่จะเข้าใจได้ครับเพื่อที่จะมาช่วยตอบคาถามว่าเราจะเรียนจำนวนจินตภาพไปทําไมครับ